อันนี้คือเวลาประมาณหกโมงห้าสิบนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นเนาะเวลาตอนเช้า <coughs> เมื่อคืนนี้ Gybziie สงสัยว่าหิมะจะตก นะคะ อันนี้คือ มุมด้านนอกกระจกที่เราจับนี่คือแบบ เหมือนน้ำแข็งเลยอะมันเย็นมาก หิมะตกแน่เมื่อคืน ดูดิ โคตรหนาวอะลบองลบสามองศา โอเคกลับมาหน้าสด หน้าสดนะคะ ไม่ใช่หน้าสด ก็ ยังไม่ได้ลงสกินแคร์ยังไม่ได้อะไรหรอกก็คือ กะว่าจะมานั่งเม้าท์มอยไปด้วย แต่ว่าตอนนี้เขานัด ล้อหมุนตอน แปดโมงครึ่ง แต่ว่าสักหน่อยก็จะให้ลงไปกินข้าวนะคะ Gybziie ก็ตอนนี้แปดโมงห้าเอ้หกโมงห้าสิบ ยังไม่ได้แต่งหน้า มีความลีลา ไม่รู้จะลีลาอะไร ตอนนี้ก็ สภาพอากาศก็อยู่ที่ ตอนที่เครื่องบินลงอ่ะ แอร์เอ่อแอร์โฮสเตสพวกพนักงานลูกเรือเขาแจ้งว่า วันนี้อากาศมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งถึงสององศา ก็คือ เราก็แบบเออได้อะไรเงี้ย ชิลๆอะไรเงี้ย แต่เมื่อคืนนี้ก่อนนอนเราเช็ค ดูที่โรงแรม สภาพอากาศนะตอนนี้ก็คือ เอ่ออยู่ที่ลบสามองศา คือแบบ อืม ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใช้ชีวิตที่อากาศติดลบขนาดนี้ เมื่อคืนแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก <laughs> Gybziie เจ็บหน้าอก เหมือนแบบตอนอยู่ที่ สนามบินที่กรุงเทพอยู่ที่ดอนเมืองใช่ไหมคะ ก่อนออกมา เราก็เช็คนะ แบบ สามสิบเอ็ดองศามั้ง ประมาณเนี้ย อะไรเลยวะ ประมาณสามสิบเอ็ดองศา อยู่ดีๆร่างกายมันก็เลยแบบ ฟึบมาเจอกับ อากาศที่ค่อนข้างที่จะ เย็นกระทันหัน ก็เลยมีความอ่อนเพลีย แล้วแบบนั่งรถทั้งวันอะเมื่อวาน คือนั่งรถไปกินไข่ดำอะ ขาไปอะสองชั่วโมงขากลับอีกชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมงรวมกันเป็นสามชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้อะไรนอกจากกินไข่ดำแล้วก็ดูวิว แค่นั้น เซ็งเลย แต่ว่าประทับใจก็คือแบบ มีบุฟเฟ่ต์ค่ะปูมีอาหารมันมีโรงแรมมีอะไรอย่างงี้เขา บริการดีนะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่า Gybziie มากับทัวร์เนาะมัน ไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าตมที่ญี่ปุ่นแบบ friendly มากก็คือเขาใจดีมากอะค่ะ เหมือนแบบ เขาก็รีบๆด้วยนะคนคนมันจะเข้ามาท่องเที่ยวเยอะเพราะว่าช่วงนี้มัน หิมะมันอะไรอย่างงี้คนมันก็ อยากเข้ามาท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ เราก็เดินเข้าไปตมตอนแรกเราก็แบบ หวั่นๆอะไรเงี้ย แบบเราก็กลัวนะ แต่ที่ไหนได้คือใจดีมาก เป็นเราเจอผู้หญิงด้วยแหละ ตมผู้หญิง เราก็วาง วางพาสปอร์ตแล้วก็ใบใบเอ่อเข้าเมืองค่ะ ใบอนุญาตขอเข้าเมืองของตมเขาอ่ะ อืม เขาก็ปั๊มสแกนลายนิ้วมือนิ้วชี้สองอัน แล้วก็เข้ามาเลย สบายสบาย เดี๋ยวเรามา ลงสกินแคร์ เรามาแต่งหน้ากันดีกว่าเนาะ คือ Gybziie เอากระเป๋าใบเดิมนะคะเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นคลิปที่ Gybziie พาเที่ยวที่ภูเก็ตแล้ว Gybziie เปิดกระเป๋าให้ดูเพราะฉะนั้น Gybziie ก็เลยจะไม่เปิดอะไรมากมายแต่คือมันก็ยังเป็นกระเป๋าใบเดิมซึ่งมันอาจจะมองว่ามันไม่ใหญ่มากสำหรับการใส่เครื่องสำอางแต่ว่า เราจุมาเต็มนะคะ มันเต็มมาก หลายอย่างหลายสิ่ง anything else ก่อนอื่นก็ กะว่าจะลงว่านหางจระเข้ให้มันแบบ ฉ่ำๆเพราะอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นเนาะ ก็อัดเลยค่ะให้มันฉ่ำๆไปเลย ก็จะใส่คอนแทคเลนส์ด้วยวันนี้แต่ว่า คิดไปคิดมาไม่จำเป็น เผื่อมันตาแห้งเผื่อมันแบบมีปัญหาอุบิเหตุมามันจะยุ่งเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเรามัน ไม่ได้เอาน้ำตาเทียมมาด้วยแหละค่ะปัญหา ข้างนอกแบบหนาวมากอะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาเปิดฮีตเตอร์ให้นะคะ อยู่ด้านบนหัวของ Gybziie เนี่ยเป็นฮีตเตอร์เป็นเครื่องทำความอุ่น มันก็เลยอยู่ได้แต่ว่าสภาพอากาศข้างนอกนี่คือ Gybziie ต้องใส่เสื้อโค้ทอีกตัวนึง ที่บ้านเราก็ตีห้าแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่มันจะสองโมงอะไร จะโมงหนึ่งแล้ว ต้องรีบ เดี๋ยวไม่ทัน คือข้างนอกวันนี้ก็ เริ่มมีเมฆเริ่มมีเมฆสีส้มๆก้อนสองก้อนก้อน อ่าอยู่ที่ลบสององศาเซลเซียส แต่ว่าในห้องก็คือเย็นอยู่ได้โอเคนะเพราะว่า ก็ใส่เสื้อไอเนี้ยตัวเดียวก็โอเคละ ถ้ามึงออกไปข้างนอกนี่เจอแน่ ครีมกันแดดครีมกันแดด ไม่ว่าจะเจอแดดหรือไม่เจอเราก็ต้องทานะคะ จะช่วยเราได้ ก่อนออกมา Gybziie ได้มีโอกาสไปเดินที่ยูเนียนมอลล์ ไปเจอไอ้นั่น ไปเจอช็อปกางเกงยีน ไปเจอช็อปกางเกงยีนของรสนิยม คือ Gybziie ก็มีความชอบส่วนตัวนะคะกับรสนิยม เคยมีเสื้อผ้าของเขาแต่ว่าก็หายไปหมดแล้ว ก็เลยไปได้กางเกงยีนมาตัวหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบบาท ถ้าเราจะซื้อเยอะก็คือเรามีจุดประสงค์ที่จะมาญี่ปุ่นไงเราก็เลยแบบ ซื้อมาแค่ได้ขำๆใส่ๆ กลับไปค่อยไปดูใหม่ คือกางเกงแบบน่ารักมากแบบลายที่มันเป็นเกลื่อนๆนะคะลายที่มันแบบ ที่เขากำลังฮิตใส่กันอะ ที่มันเป็นตัดๆแล้วก็เป็นขาขนๆฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้ Gybziie ก็โพสต์อยู่เดี๋ยว Gybziie ขึ้นรูปให้นะคะ น่ารักดีเก้าร้อยเก้าสิบบาท ถามว่าแพงไหมก็แพงนะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับกางเกงที่ใส่อยู่ตอนเนี้ย ถูก เพราะเราไม่ได้ใส่แค่ครั้งเดียวแล้วเราทิ้งอะ ใส่เป็น ปีสองปีสามปี บางทีหลายปี พอมาหารดูเก้าร้อยเก้าสิบหารหลายหลายวันมันก็ถูกลง เพราะฉะนั้นก็กางเกงยีนไม่ได้มีหลายๆตัว มีดีๆไปเถอะใส่ทำงาน นะคะ กว่า <coughs> กว่าจะกันแดดกว่าจะสกินแคร์กว่าจะอะไร ยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะคุณ คลิปนี้มันจะยาวไหมเนี่ย เดี๋ยวลงไอ้นี่ดีกว่า Gybziie เอาอันนี้มา มีวิกมาด้วยอันนี้มา โปเกมอนบีบมะนาว แต่ว่าคือสีมันขาวนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของเราก็คือ เราจะเอา รองพื้นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ คือสีค่อนข้างที่จะ เข้มเมื่อเทียบกับผิวเรา เมื่อเทียบกับผิวเรามันจะค่อนข้างเข้ม แต่ว่าเราจะมาผสมกับโปเกมอนบีบมะนาวนะคะ มันก็จะ พอดี ชึบ โอเค ทำไม Gybziie ไม่รีบ นิสัยไม่ดีมาก ทาทาไป เดี๋ยวก็จะมีคนมาเคาะประตูว่าเออทำไม ช้าจัง ต่อมาเมื่อเสร็จจาก cushion นะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือลง blush on นั่นเอง ก็สีชมพูเราเอามาให้มันแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นคาวาอินะคะ มุ้งมิ้งกินกล่องแก้ว อ่ะ มุ้งมิ้งไหมไม่รู้ รู้แต่เลอะ ตอนแรกที่เขาทำ cushion แบบนี้ออกมาเราแอบทะเลาะกับตัวเองว่า ต้องใช้ยากแน่เลยว่ะทำมาเพื่ออะไรวะ แต่ว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะคะมันใช้ง่ายมาก หลังจากนั้นนะคะในระหว่างที่เรารอให้พวกครีมครีมทั้งหลายมันเซ็ตตัว แต่งตาวันนี้ก็ใช้ผลิตนี้นะคะ เป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ ตัวเดิมที่ Gybziie ชอบ Gybziie จะใช้สีนี้ลงตรงชั้นพับตาแล้วก็ ใช้สีนี้ลงตรงเปลือกตาล่างแค่นั้นจบนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะแต่ง อะไรนักหนา ถ้าถ้าแต่งลุคเนี้ยถ้าใส่กับ คอนแทคเลนส์อะมัน <coughs> จะสวยมาก แต่ว่านี้คือไม่กล้าหยิบคอนแทคเลนส์มาใส่อะ กลัว อือฮึ เดี๋ยวเพื่อนร่วมทัวร์ก็จะจำไม่ได้นะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้แบบลงจากสนามบินมาคือพวกเราก็ออกไป เร่ร่อนกันเลย ไม่ได้ไม่ได้มีคนไหนได้กลับมา อาบน้ำ แต่ว่าที่ห้องนอนปัจจุบันตอนนี้ก็คือโรงแรมตอนนี้ก็คือเป็นที่ซุกหัวนอนเฉยๆนะคะสำหรับคืนเดียว เพราะว่าคืนนี้เราก็จะไปนอนอีกที่หนึ่ง ที่ทัวร์จองไว้ให้ จบ จะได้แบบนี้ดินสอที่เราดินสอเขียนคิ้วที่เราซื้อมาผิดสี มาเขียนขอบตาล่าง นี่ อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมา ปัดแป้งนะคะ ซึ่งวันนี้ Gybziie ใช้แป้งเป็นชีเน่ เพราะว่าไม่ได้เอาแป้งฝุ่นมาลืม ลืมได้ไงเสียใจมาก แต่ไม่เป็นไรหรอกหน้ามันไม่ได้มันอะไรมากมาย อืม ทาๆไป ก่อนออกจากสนามบินที่ดอนเมืองที่ประเทศไทยมา ถึงสนามบินนาริตะที่ญี่ปุ่นคือ Gybziie แต่งหน้าแบบ ปัดแป้งอันเนี้ยมา ตะกี้แบบเช็ดหน้า จะไปอาบน้ำ เพราะว่ามันไม่ได้ล้างหน้าไง หน้าไม่มีอะไรเลยจ้า มีแต่ความแบบฝุ่น ที่เช็ดออกมาได้ก็มีแค่ฝุ่น คือหลายๆคลิปที่ก่อนหน้าเนี่ยเดี๋ยวที่ Gybziie จะโพสให้เพื่อนๆดูเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้แต่งหน้าใช้ bronzer ตัวนี้นะคะใกล้จะหมดละ โอ ดี บี โอ ของเรา กับแป้งแบบนี้ จุ่มสีขาวก่อนนะคะ ลงที่ใต้ตา ตะกี้ก็คือกล้องร้อนนะคะ ก็เลยต้องแต่งเองไปก่อนกลับไปจัดมาละ ต้องรีบแล้วลงไปกินข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาไม่รอ เขียนคิ้วก่อน แม่ลินดา คุณแม่ของเราก็เหมือนเดิมแหละทุกคน แต่ว่าคิ้วป้าไปสักมา ป้าก็ไม่ได้อะไรมากมายกับมัน ทำไมสีมันแดงจังวะ ตอนใช้ที่บ้านทำไมมันไม่แดงขนาดนี้ หรือว่าเราหยิบมาผิดแท่ง เราหยิบผิดแท่งจริงด้วยโปเกมอน โปเกมอน เราต้องได้กินข้าวไม่งั้นทั้งวันเราจะปวดท้องคือไม่ได้เอา cotton bud มา ใช้นิ้วนะจ๊ะ ไม่สนใจโลก เพราะว่าสวยมาก ทาตีนนิดนึงอือฮึทาตีนน่าจะได้ดูแบบมีฝีฝัน แล้วก็ฉีดน้ำหอมนิดนึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย นี่ก็คือ finish look ที่ได้ใกล้ๆ อาจจะต้องไปเติมลิปใหม่ นี่นะคะ